เพื่อนๆครับ โอ้โห ผมก็ไม่เข้าใจ ช่วยผมหน่อย ช่วยผมคิดหน่อย คือมันมีสาวๆแต่ละคนที่หน้าตาแจ่มๆ หน้าตาสวยๆทั้งนั้น แต่ดูเธอแล้ว ดูเธอไม่ค่อยฉลาดนะ เหมือนกับว่ากำลังทำวิชาคณิตหรือเปล่า มาเชิญเรามาถามเราเหมือนต้องการให้เราช่วยตอบให้ มาถามหรือว่า สิบแปด บวก สิบแปด บวก อยู่เงี้ยแค่เนี้ย แล้วไม่บอกบวกอะไร บวกเท่าไหร่ สิบแปด บวกหนึ่ง เราก็จะได้บอกว่าเออเท่ากับ สิบเก้า สิบแปด บวกสอง ก็จะได้บอกว่าเท่ากับ ยี่สิบ เราช่วยได้แบบนี้ อันนี้ไม่ไม่บอกว่าบวกอะไร ถามอยู่นั่นแหละ โอ้ ในเมื่อบวกไม่ได้ก็ลบก็ได้ สิบแปด ลบหนึ่ง มันก็จะเหลือ สิบเจ็ด แปด ลบสอง ก็จะเหลือ สิบหก เออ คุกกันพอดี เฮ้ย คณิตศาสตร์มันน่าจะเกี่ยวกับคุกหรอก หน้าตาเธอดีนะ แต่ดูเหมือนเธอก็ เธอดูถ้าเธอจะจนนะ เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยจะมีใส่ ไอเราก็เป็นคนใจบุญนะ จะให้เราเป็นสายเปย์มันก็ มันไม่ไหวอะ เออ ถ้าเป็นสายเปย์ใส่ใจของพ่อไวพจน์เนี่ยเราก็ร้องให้ฟังได้ นะทุกคน
No, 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 no.
เข้าใจผมไหม ปวดหัวเลยผมเจอแบบนี้